ครับวันนี้มายามหนูพุกนะครับ อืมแต่ไฟโคมไม่มีนะครับ นี่หมานมาเนาะ โอ้ เทียงนาครับ ไฟโคมไม่หนาครับ อู้ อุ้ยหนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้มนี่โอ้หนูพุกดำเลยครับ ตัวเอียบเลยครับนี่ โอ้หมานนะครับวันนี้หมานหมานครับหมาน โอ้ตัวบักแง่เลยครับโอ้ยสุนีมากินไก่ผม โมเมียนนะครับอยู่หน้าเลยครับนี่ ตัวบักเอียบเลยครับโอ้ ปาดทู คุณครับตาแดงครึ่งๆเลย ไม่ต้องใส่ปืนเนี่ยครับใส่บ่วงก็ได้ครับ โอ้บักเอียบเลยครับผม หนูพุกกระแทครับนี่ โอ้ลกคนครับลกคน นี่ลกคนลกคน โอ้ ตัวใหญ่เว้ย ลกคนลกคน โอ้ ยังยิงยังยังอยู่เลยครับนี่ นี่เปียวมันเป็นเปียนเลย เปียวมัน นี่เปียกเลย พอดีหลุมตัวมันเลย โอเคครับวันนี้มานแล้ว